พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็กใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันทีฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอจีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ตอนที่สามไดโนเสาร์บนต้นไม้
เนี่ย น่าตื่นเต้นละสิ มันน่าสนุกใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ แปลกจังเลย ทำไมฟอสซิลถึงมีเปลือกไม้ได้
ฟอสซิลต้นไม้เหรอ
เอ้ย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 
ระวังหน่อยสิ
เออ
นี่มันฟอสซิลต้นไม้ล้ำค่าเชียวนะ ห้ามทำเสียหายนะ
ก็นายนั่นแหละทำฉันตกใจ
เออ
ไม่งั้นอยู่ดีๆฉันจะไปล้มเองได้ยังไงอะเฮ้ย
เฮ้ยเออ
เออ
หืมเฮ้
เออเออ
ย
เออเออ เฮ้ย ฮะ รับได้พอดี แข็งอย่างกับหินแกรนิตปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน เฮ้ย เออเอานะมีรอยแตกนิดเดียวมองแทบไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกนะ
หือ
เออ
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 เออนี่เหรอมองแทบไม่เห็น เป็นเพราะนายคนเดียวเลยเฮ้ย ฮะในฟอสซิลต้นไม้มีไดโนเสาร์ได้ด้วยเหรอ
เออเออว้าวไดโนเสาร์ในลำต้นของต้นไม้นี่เป็นการค้นพบที่สุดปังดังระดับจักรวาลแน่
อ่า ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน ยังเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีฟันเขี้ยวแบบนี้ด้วย
ต้องขอบคุณที่ฉันสะดุดล้มนะไม่งั้นก็ไม่ได้เจอหรอกนะ
คราวนี้นายโชคดีไป เพราะถ้านายทำฟอสซิลแตก นายได้อดกินขนมแน่อาทิตย์นี้
ไม่ได้นะ วูดดี้ฟิเดลเตรียมพร้อมนะฮะ ฟิเดลบันทึกข้อมูลให้ดีล่ะ ฮะ โอ๊ยตาย โอ้ ฮะ ฮะ เฮ้ย เออเหมือนจะไม่มีไดโนเสาร์อาศัยอยู่ในต้นไม้พวกนี้เลยอ่ะ อืม เฮ้ย นี่วูดดี้ ต้นไม้นี่เหมือนฟอสซิลต้นไม้เราเป๊ะเลย
จริง
หืม ฮะฮะ ฮะ ฮะ อืม เฮ้ย
จีจีเราจะยืนยันด้วยสายตาอย่างเดียวไม่ได้นะ
ฮะอืม ถ้างั้นก็เรียกรถแบ็คโฮมาขุดต้นไม้ให้สิ้นเรื่องซะ
หืม นี่แบบนั้นไม่เรียกสำรวจแล้วเขาเรียกว่าทำลาย
อืม แต่การรอเฉยๆก็ไม่ใช่การสำรวจเหมือนกันเขาเรียกว่าเสียเวลาเปล่า
นายก็แถไปเรื่อย
นายต่างหากที่แถ
นายนั่นแหละ
นายต่างหาก
นายนั่นแหละ
นายนั่นแหละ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 
นายนั่นแหละนายนั่นแหละ นายนั่นแหละ
นายนั่นแหละ โถ่เอ้ยใครเนี่ยหนวกหูจริงเลย ฮะ ฮะ เว้อ ดูจากหัวของมัน แล้วก็ฟันแหลมๆแบบนี้ เหมือนฟอสซิลของเราเป๊ะเลยอ่ะ ฟิเดล
เริ่มยืนยันตัวตน ยืนยันสำเร็จ เริ่มบันทึกข้อมูลทางนิเวศวิทยา
ชัยโยเจอตัวมันแล้วว่าแต่สายไปไหนกันนะ
เฮ้ยเอาไว้คุยทีหลังเถอะ
เฮ้ย ไว้คุยทีหลัง
เห็นก่อน
เห็นก่อนอ้าย เออ
เฮ้ย
ไม่พบเป้าหมาย
ฮะ
ฮะอะไรนะ ฮะ เออเออ
ค้นพบเป้าหมายแล้ว เริ่มบันทึกข้อมูล
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะ เฮ้ยโอ้โอ้เออ
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉลาดมากที่พรางตัวเป็นต้นไม้ที่ตายแล้วเหมือนกับจระเข้ถ้าไม่มีฟิเดลเราคงโดนงาบไปแล้ว
เฮ้ย ใช่พูดมาก็ถูกเพราะมันคือสุโคไมมัสหน้าตาเหมืเหมือนจระเข้แถมยังทำตัวเหมือนด้วย
เอ้ย
เก่งเรื่องการพรางตัวหลอกล่อเหยื่อ
เออโชคดีไป เพราะมันวิ่งช้าเหมือนจระเข้ด้วยอะเฮ้อเฮ้อเอ๊ะมันหายไปอีกแล้วอะ เฮ้อเออเฮ้อ
ถ้าเรายังอยู่ต่อโดนมันซุ่มโจมตีอีกแน่
เออเออเอองั้นที่ไหนจะปลอดภัยจากการซุ่มโจมตี เออรู้แล้วเราต้องล่องตามแม่น้ำนี้ไป เพราะมันพลางตัวในแม่น้ำไม่ได้อะฟิเดลช่วยพวกเราด้วย
เริ่มวิเคราะห์ข้อมูล เราต้องใช้รถสะเทินน้ำสะเทินบก
เออยังไม่มาอีกเหรอ
มันถอยกลับไปแล้วตอนนี้เรารอดแล้วล่ะ
เหรอ เฮ้ยแต่เรายังต้องรักษาระยะไว้นะ ไม่งั้นฟิเดลจะบันทึกข้อมูลไม่ได้
เหรอ เฮ้ย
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 เออเออเออ
เฮ้ยไม่มีอะไรแค่ต้นไม้ตายแล้วลอยน้ำมา
ฮะต้นไม้ตายแล้ว
ฮะ ต้นไม้ตายแล้ว
เฮ้ย
จะบ้าตายอุตส่าห์หนีลงน้ำยังไม่รอดเออ
จะบ้าตาย
ตายแล้วเฮ้ยเยอะเออ
จระเข้เป็นตัวท็อปเรื่องล่าสัตว์ในแม่น้ำนี่นะ
เออเออเออ แล้วใครมันเป็นคนคิดให้หนีลงน้ำกันนะ
ก็นายไงล่ะ
อ้า ตาย
เออทำไงกันดีตายแน่แล้วพวกเราเฮ้ย
เออ เออ ฮะ อ๋อ เฮ้ยมันพรางตัวได้เราก็ทำได้เหมือนกัน
ไม่ยอมลดน้ำหนักทีนี้จะเอาไงต่อไปดี ฮะ
อย่าส่งเสียงดังไปเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมันหาพวกเราเจอแล้วโถ่เอ้ยเฮ้ยบ้าจริง
เฮ้ย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็เออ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 
เฮ้ย
เออ เป็นแบบนี้เองฟอสซิลต้นไม้คงเจอสิ่งแบบนี้ซูโคไมมัสไม่ได้อยู่ในต้นไม้แต่มันติดอยู่ข้างในแบบนี้ต่างหาก
จ้ารู้แล้วว่านายฉลาดแต่นี่มันใช่เวลามาพูดไหมรีบล่อมันออกไปซะ
ไม่วูดดี้นายไม่เข้าใจเหรอเราควรล่อมันออกมาทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้
มาสิมากัดฉันเลยไอ้บื้อเอ้ยมากัดฉันสิแฮ่มาเร็วมาเร็วเฮ้ย
ย เฮ้ ย
เฮ้
เฮ้ย
เออ
เอ ยเออเออ สำเร็จแล้ว พวกเรารอดตายแล้ว
บันทึกข้อมูลซูโคไมมัส เสร็จสมบูรณ์แล้ว
โอ้ย
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว
อืมครั้งนี้ตื่นเต้นมากจริงๆ เป็นบทเรียนว่าเราควรหนีทั้งจระเข้ตัวจริงแล้วก็ไดโนเสาร์ที่เหมือนจระเข้เออ
เออ เออ
นี่จีจีนายฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
นายยังจำฟอสซิลได้ใช่ไหมะถ้าพวกเราไม่ช่วยมัน
หืม ฮะ
มันก็จะติดอยู่ในต้นไม้ แล้วก็ตายไปนะ
เดี๋ยวก่อนพักก่อน
ฮะ
อย่าคิดหาทำเรื่องโง่ๆอีกนะ กว่าจะล่อมันได้ไม่ง่ายนะ
ไม่ได้ มันน่าสงสารเกินไปอ่ะ เออ <laughs> ว่าแต่เราจะดึงต้นไม้ออกยังไงเนี่ยสิ เออ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวสิ ฉันมาช่วยนายนะเออ
เฮ้ย
เออ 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 เออ
เออเอ้ย
เออเออ นี่ด้วย เออ เออ
จีจีเมื่อไหร่นายจะเลิกหาเรื่องนะ
ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลาเราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว
ว้า
ทีนี้มาดูข้อมูลจากฟิเดลกันดีกว่า ซูโคไมมัสเป็นไดโนเสาร์สไปโนซอรัสขนาดใหญ่ที่อยู่ในช่วงกลางยุคครีเทเชียส มันมีน้ำหนักพอๆกับช้างแอฟริกา แต่ด้วยลำตัวเท่ารถบรรทุกขนาดกลาง มันเลยดูค่อนข้างผอม ซูโคไมมัสมีขาที่สั้น มีกระโดงอยู่บนหลัง มีผิวหนังที่หยาบเหมือนต้นไม้ และเป็นเจ้าแห่งการพรางตัวของแท้ ซูโคไมมัสมีปากที่ยาวเรียวพอๆกับปากของจระเข้ และฟันแหลมคมเป็นเอกลักษณ์ที่จดจำได้ง่าย ไม่ว่าเหยื่อตัวไหนที่เข้าปากมันไปแล้วไม่มีทางรอดพ้นออกมาได้ นอกจากนี้ขาหน้าที่แข็งแรงของมันยังมีนิ้วหัวแม่มือรูปเคียวขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยให้จับปลาได้อย่างง่ายได้เรียกว่าถ้าตกเป็นเหยื่อของมันเฮ้ยน่ากลัวถึงคราวซวยแน่นอน
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างช่างกว้างใหญ่ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.